บ่เห็นเนี่ย อีแหลม มึงเรียกกุ้งนั่นแหละ
สวัสดีครับ
มึงเรียกกุ้งนั่นแหละ
ตอนบ่ายครับ กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เป็นมื้อรวมญาติ กินข้าวท่ง
เผาปลา เผาปลา
<laughs> พี่น้องมาจากทางไกลอุทัยธานี มากินปลาเขาแล้ว เกี่ยวข้าวแล้วก็เลยพากันมาสูบปลา เบิ่งดูเพิ่น พี่ใหญ่พี่น้องน้องเล็กมาเบิด <laughs> เบิ่งบัดกำลังกินข้าวกินปลา เบิ่งลูกเบิ่งหลานเด้อพุ่นน่ะ แหม คือม่วนคำใหญ่แท้เนาะ หญิงสาม
แล้วเบิ่ง แล้วเบิ่ง เหลือแต่ก้างนะ
มาเด้อ กินข้าวนำกันพุ่นน่ะ ปลาเผา
ว้าย เหลือแต่ก้าง
เผาหวาน เผาตัวส่ำบางรุ่นกิโลเลยล่ะ ให้พี่ใหญ่เผา จักเผาแนวไหนบุ เผาหวานให้
เผาบ่เป็น เกิดมาก็บ่เคยเฮ็ด
เป็นตาม่วนแตกแซวๆ อยู่
เอานี่เด้อ นี่เด้อ เบิ่ง เบิ่ง เอา
หัวก็มาแต่หาหมอบ่ได้มาเบิ่งนำ หัวก็มาฮอด มาเบิ่งเพิ่นบกเบิดแล้ว แห้งเบิดแล้ว กำลังจับปลา ปลาก็หลายอยู่ สิได้ค่าน้ำมันย้อนอยู่ดอก ซ่อมเบิ่ง
เอาไปสามขีดแล้ว
ผู้ใดสนใจปลาดุกปลาข่อก็แชทมาเด้อ พิกัดก็อยู่พี้ละ บ้านหนองห้วยคู่ ตำบลนาหนังพี้ละ โพนพิสัยพี้ละ บ้านลุงอ้วนบ้านนา
ถุงมือข่อยอยู่ไสเนาะบัดนี้เนาะ
นี่หัวหน้าทีมงานเพิ่นพามาล่าปลา
น่าจะย่างไว้ถุงมือข่อยเด้อ วาง
พ่อใหญ่คอง พ่อใหญ่คอง
บ่ ย่างไว้ถุงมือเนี่ย ถุงมือวางนั่นน่ะ ดำๆ เนาะ เฮ้ย แล้วเอาถุงมือมาให้ยายให้ตาพง
เอาถุงมือมาดูยาย พ่อใหญ่คองนี่พุ่น ใช่ล่ะ ถุงมือเราอยู่พุ่น เดี๋ยวไปเอาดอก ไปเอาดอก ถุงไหนล่ะยาย
กินเถอะค่ะ ไปไหม กินเถอะค่ะ
เอาทงเด้อพี่น้องแมวเอ้ย
ยัดเข้าปากเลยค่ะ
เอาหวัดดี หวัดดีกล้องหน่อย น้อง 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 น้องตอง
น้องอามอน
น้อง น้องอะไรนะ
อามอน
น้องอามอน หลานชายมาจากจังหวัดอุทัยธานี บ่เป็นหลานดอก เหลน
ออกจากเลนนี่แม่ก็หล่อนๆ ก็แจ๊กๆ หล่อนๆ ก็แจ๊กๆ
เอาพี่ไอ้ ฮะ โอ้ย แต่หนาม หลังจากแล้วไฮ่แล้วนา เข้าขึ้นเล้าแล้ว ก็เลยพากันมาวิดปลาวิดน้ำออก จับปลาพอได้อยู่ได้กินสนอก พี่น้องเอ้ย ก็มีดอกปลาก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ คันสิปล่อยไว้เจ้าของเขาก็หลาย ไฟก็มาช็อต ก็เลยสิบ่ได้อยู่ได้กิน ก็เลยมาวิดออก เอาจับ จับ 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 เอา ลงคลิปอยู่ ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งอยู่ เดี๋ยวสิว่าช่องลุงอ้วนบ้านนาบ่มีสาระ โอ้ หน่อหญ้าคา โอ้ ปลาค่อใหญ่ ค่อใหญ่นั่นน่ะ มีปลาดุกน้อยบ่ล่ะพี่ไอ้ แต่ว่าเฮาวางเมื่อวานแหขึ้นหลายอยู่ คือมันหนีไปแล้ว โอ้ย มันเด้ ตัวใหญ่ตัวนั้น โอ้ ก็นั่นอิ่มแท้ ยายนี่แหม
ไฟไหม้เบิดแล้ว
โอ้ย ก็ยังคน ไอ้
เจ้าของเขาไปใส่ละคือ
กำลังจะมี
<laughs> ให้บรรยากาศรอบๆ จักหน่อยก่อน บรรยากาศไฮ่นา ท่งนา โอ้ สูบน้ำขึ้นมาใส่ไฮ่นา หม่องสิอัดเฟียงตัวนี้ยังสิอัดได้บ่ล่ะบัดนี้ โอ้ นี่ก็เป็นท่งนาข้างเคียงครับ อันของคนละหมู่บ้านเขาเจ้า มาเกี่ยวข้าว ข้าวพันธุ์แล้ว สงสัยสิเป็นท่งสุดท้ายละมั้งแถวนี้ เขาเจ้าบ้านอยู่ไกล คนละบ้าน คนละหมู่บ้าน นี่แหละ รถเกี่ยวข้าว DC 68G โอ้ ของหมู่บ้านเขาเจ้า คนละหมู่บ้าน บ้านเขาเจ้าอยู่ไกล เขาเจ้ามาเฮ็ดนาอยู่เขตหมู่บ้านลุงอ้วน ข้าวเขาเจ้าจนงอมหมดแล้ว เขาเจ้าคงก็มาเกี่ยว ว่ามันเสียงรถเกี่ยวข้าวทางไหน เกี่ยวข้าว ถ่ายเอง จับเอง ขอโทษขออภัยหลายเด้อพี่น้องเอ้ย ลุงอ้วนก็ฝึกหัดเฮ็ดกล้อง เฮ็ดคลิป เฮ็ดยูทูบ มีคนถ่ายให้ ใส่เครื่องน้อยถอยขึ้นมา อันนี้ก็บ่แม่นผู้อื่นผู้ไกล มีแต่พี่น้องกัน พี่เขย น้องเขย หลานสาว ลูกหลาน หมู่คณะหนึ่งกำลังกินข้าว <laughs> บ่ได้อิ่มอยู่ ลงมาอยู่พุ่น มันได้ปลาค่อใหญ่แล้ว ฮะ โลครึ่ง โลครึ่ง กิโลครึ่ง โลครึ่ง <laughs> โอ้ย ปลาค่อใหญ่ <laughs> ได้ปลาค่อใหญ่ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับเด้อ เพราะว่าสิลงจับปลาซอยเอื้อยซอยน้องก่อน มีคนจับสามสี่คนนั่นคือสิบ่แล้วง่าย เพราะมันตมมันเลิก สำหรับคลิปนี้ลุงอ้วนก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับเด้อ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ลุงอ้วนนำแน่ เพื่อเป็นกำลังใจคลิปต่อๆ ไปครับผม สวัสดีครับ